หมู่1A โลหะอัลคาไล H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb อลูมิเนียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่2A โลหะอัลคาไลเอิร์ธ Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่3A B โบรอน Al อลูมิเนียม Ca แกลเดียม In อินเดียม Tl แทลเซียม หมู่4A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนีย Sn ทินดีบุก Pb เหล็กตะกั่ว หมู่5A N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนีพวง Bl บิสมัท หมู่6A แคลโคเจน O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Pe เทลลูเรียม Po พอโลเนียม หมู่7A แฮโลเจน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน หมู่8A ก๊าซเฉื่อย He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน ธาตุแทรนซิชัน Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe ไอรอนเหล็ก Co โคบอลต์ Ni นิกเกิล Cu คอปเปอร์ทองแดง Zn ซิงค์สังกะสี ไฮลิโซโพลูซีฟาเบแมคคาสตอนแบราโบอลูนแกลอินเทลคาซีเจอดีตะกั่วในฟอสสารหนูพวงบิด โอซันเจเทโพโลฟูคอบูไอเอสฮีนีอาทิปซีเรสแกนไทวาโคแมงเหล็กโคนิคคอปซิง